สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมตัดอ้อยเมียอรกเหมยเซานะครับ ในภาษาอังกฤษเขียนว่า M A I เอ้ย M I A หนึ่งหก นะครับ เป็นอ้อยของเวียดนามนะครับ เป็นอ้อยที่คนเวียดนามเขาชอบกินนะครับ เป็นตัวที่ขายกันเป็นหลักเลยครับที่เวียดนาม ลำค่อนข้างแข็งนะครับ เวลาเราคั้นนี่เราต้องผ่า แต่รสชาติเขาจะแปลก มีความแปลกก็คือมันจะคล้ายน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีความคล้ายนะครับ ลำแข็งไปหน่อย แต่ต้องผ่าก็ใช้ได้นะครับ ผมก็มีอยู่เก็บพันไว้ประมาณหนึ่งนะครับ อ้อยเมียรกเหมยเซานะครับ จากประเทศเวียดนาม เป็นว่าคั้นน้ำของเวียดนามนะครับ วันนี้ก็มีคนสั่งมา ยี่สิบห้า ท่อนนะครับ มีท่านหนึ่งสั่งเยอะสุด ห้าสิบ ท่อน <laughs> วันสามวันก่อนตัดไปแล้ว วันนี้สั่ง ยี่สิบห้า ท่อน อ้อยเวียดนามนะครับ เมียรกเหมยเซา มีความแปลกตรงที่รสชาตินะครับ คล้ายกลิ่นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สีน้ำก็สวยใช้ได้นะครับ แต่อย่าไปปลูกในที่น้ำท่วมนะครับ ควรจะปลูกในที่ที่ดอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ้อยเนื้อตันนะครับ เป็นอ้อยที่เนื้อแน่น เนื้อเต็ม เนื้อตันแล้ว เวลาแช่น้ำนานๆ มันจะเป็นเสี้ยนนะ ปลูกในที่ดอนจะดีมาก มันจะเป็นโรคพวกโรคแส้แดง โรคเสี้ยน โรคใจช้ำเน่าด้านในอะไรพวกนี้ มันจะทำให้สีน้ำตกนะ ถ้าเราไปปลูกในที่น้ำท่วม แต่ถ้าปลูกในที่โคกโอเคอยู่ครับ น้ำสว่าง ไม่ไม่คันไม่คายนะครับ ผิวเกลี้ยงดีนะครับ อ้อยตัวนี้ เหนียวกอไม่ล้มนะครับ กอไม่ล้ม ตัดก็ยาก เลื่อยก็แทบจะขาดยากเลย มันเหนียวดี กอไม่ล้ม แต่มีลำแตกบ้างนะครับ ถึงจะกอไม่ล้มแต่ก็มันมีเนี่ยหาอยู่ มันมีลำแตกอยู่ แต่มันก็หายากหน่อย แตกแต่ว่ามันไม่เป็นแส้นะ มันไม่เป็นเสี้ยน ไม่เหมือนสุพรรณ สุพรรณเวลาแตกมันจะเป็นแส้แดง เป็นโรคไปเน่าครับ เป็นเสี้ยน เป็นไอ้ช้ำ อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ สำหรับเวียดนามนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ อ้อยคั้นน้ำเวียดนาม เป็นรสชาติที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ